โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ ฉลองครบรอบ สามสิบ ปี ประกาศเดินหน้าเพิ่มความเชื่อมั่นด้วยการก้าวเข้าสู่มาตรฐานการรักษาที่ยกระดับมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นศูนย์ดูแลสุขภาพสำหรับทุกครอบครัว ที่ลานกิจกรรมชั้น สาม อาคาร หนึ่ง โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการจัดงานเปิดตัวฉลองครบรอบสามสิบปีที่พัฒนาอย่างไม่สิ้นสุดตลอด
รับรับชมในช่วงของกิจกรรมเสวนานะคะ และหลังจากที่ร่วมรับฟังเสวนาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านที่อยู่ในที่แห่งนี้นะคะเผื่อท่านใดยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะเข้าสู่งานครบรอบสามสิบปีโรงพยาบาล
สามทศวรรษเพื่อเป็นศูนย์ดูแลสุขภาพสำหรับทุกครอบครัวพร้อมประชาสัมพันธ์ศูนย์บริการใหม่ที่ปรับปรุงและพัฒนาเพื่อสร้างประสบการณ์สุขภาพให้สะดวกขึ้นกว่าเดิมด้วยการเปิดตัวศูนย์โรคเฉพาะทางต่างๆ
ก็เปาโลสมุทรปราการก็สร้าง ตั้งขึ้นมา มากกว่าสามสิบกว่าปีแล้วนะครับก็มีโอกาส ฉลอง ครบรอบ
ที่จะเสนอแนวทางการบริการและตอบสนองความต้องการด้านสุขภาพที่หลากหลายอาทิศูนย์ตรวจสุขภาพระดับพรีเมียมศูนย์กุมารเวชและศูนย์รักษาอาการปวดท้องซึ่งใช้แนวทางนวัตกรรมของการผ่าตัดแบบ Minimally Invasive Surgery เอ็ม
สามทศวรรษย่างเข้าสู่ทศวรรษที่สี่ ท่านใดที่มีผู้สูงอายุอยู่บ้านแล้วสมัครเป็นสมาชิกเปาโลแอทโฮมก็ได้นะครับ เรา มีทีมงานออกมาก็เนื่องจากเรามีการสร้างพื้นที่
ไอ เอส เพื่อรักษาโรคในช่องท้องต่างๆ
เพิ่มเติมนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ท่านอยู่เนี่ยเป็นอาคารเชื่อมระหว่าง
นายแพทย์พิชัยแพร่พัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการกล่าวว่า
ตึก
ในวันนี้เราเพิ่มความเชื่อมั่นด้วยการก้าวเข้าสู่มาตรฐานการรักษาที่ยกระดับมากยิ่งขึ้นปรับปรุงพื้นที่บริเวณให้สะดวกต่อการเข้าถึง
ผู้ป่วยในเป็นตึกแรกอันที่สองก็ อย่าง ที่เห็นนะครับ
พัฒนาการรักษาอย่างต่อเนื่องในทุกมิติ เพิ่มเติมเครื่องมือการตรวจวินิจฉัยและรักษาต่างๆให้พร้อมต่อการให้บริการทางการแพทย์ที่มีคุณภาพสูง ตั้งแต่การตรวจวินิจฉัยการผ่าตัดรักษาด้วยเทคโนโลยีผ่าตัดส่องกล้อง รวมถึงโปรแกรมการฟื้นฟูสุขภาพต่างๆของทีมแพทย์ผู้ชำนาญการ พร้อมทีมบุคลากรจากสหสาขาวิชาชีพ รวมทั้งให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพตามความต้องการเฉพาะบุคคล เสมือนคนในครอบครัวและนำมาออกแบบการให้บริการที่ตอบโจทย์คนในพื้นที่ อาทิบริการเปาโล at Home ตั้งแต่การบริการให้คำปรึกษาทางการแพทย์ telemedicine บริการเจาะเลือดที่บ้าน บริการจัดส่งยา บริการฉีดวัคซีน ตรวจสุขภาพที่บ้าน ซึ่งทั้งหมดเพื่อให้มั่นใจว่าผู้ใช้บริการของเราทุกระดับมั่นใจถึงมาตรฐานการรักษาของโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำที่ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน และครอบคลุมการรักษาฟื้นฟูสุขภาพคนโดยรอบโรงพยาบาล และเครือข่ายโรงพยาบาลพญาไทเปาโลยังได้พัฒนา Health Up Application เพื่อยกระดับประสบการณ์ด้านสุขภาพของ
แล้วในเรื่องของอาการต่างๆเหล่านี้ค่ะนอกจากในเรื่องของไข้หวัดในเรื่องของโรคอื่นๆเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
ก็ตอนนี้ที่ที่เราจะแยกก็คือไข้หวัดใหญ่กับโควิดนะครับ
ผู้รับบริการด้วยแอปพลิเคชันนี้ผู้ใช้บริการจะสามารถทำนัดหมายแพทย์ดูแลการตรวจสุขภาพพบแพทย์
ไข้หวัดใหญ่ก็จะมาด้วยแบบไข้สูงนะครับส่วน
อาร์ เอส วีเพิ่มขึ้นไหมคะ
ออนไลน์ซื้อแพ็กเกจสุขภาพและแม้แต่ส่งยาถึงบ้านได้อย่างง่ายดายนอกจากนี้แอปพลิเคชันยังมีกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพต่างๆ
เพิ่มขึ้นมากเลยค่ะก็ จริงๆแล้วไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็มาอันดับหนึ่งค่ะแล้วก็
ให้ผู้ใช้ได้มีส่วนร่วมและฟีเจอร์สะสมคะแนน
รองลงมาด้วยอาร์ เอสวีนะคะ
FitCoin ซึ่งเป็นเหรียญสุขภาพเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจแก่ผู้รับบริการ ที่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพตนเองให้ดีขึ้น โดยบรรยากาศภายในงานยังจัดให้มีเวทีเสวนา พร้อมให้คำแนะนำถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันสำหรับทุกช่วงวัย รวมทั้งการพร้อมรับมือกับโรคระบาดต่างๆ ตามฤดูกาล ให้ทุกคนเข้าถึงการดูแลสุขภาพ เสมือนมีที่ปรึกษาด้านสุขภาพประจำครอบครัว โดยนายแพทย์กำพล เติมอัครถาวร แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผ่าตัดส่องกล้องโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ ร่วมกับนายแพทย์อาจ พรวรนันท์ แพทย์อายุรกรรม โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ และแพทย์หญิงกมลลักษณ์อนันทิติวุฒิกุมารแพทย์ โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ โดยได้รับเกียรติจากนายชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พันตำรวจโทสุทินพุ่มพวง สารวัตรสอบสวนสภ.สำโรงเหนือ หญิงหันสมนสิงห์คลีบุตร รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองสมุทรปราการ พร้อมคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและคณะสื่อมวลชนเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก
ตัดแบบเปิดธรรมดาไหมคะ
ก็การผ่าตัดแบบสอง
ครัวนะครับ เข้าถึงบริการให้เข้าถึงบริการเหนือความคาดหมายนะฮะเกินมาตรยกระดับมาตรฐานการรักษา นะครับ มีทั้ง ป้องกันนะครับการรักษา และฟื้นฟูสุขภาพนะครับมีการเข้าถึงทุกครอบครัวในแหล่งชุมชนนะครับเรามีการ ทีมงานออกไป นะครับ ไปดูแลสุขภาพ ท่านผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านที่ไม่สะดวกในการเดินทางนะครับเรามีทีมงานออกไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพ นะครับมีฉีดวัคซีนแล้วก็ส่งยามีการให้คำปรึกษาทาง telemedicine กับแพทย์ หรือแพทย์ประจำของท่านนะครับ มีการ สร้างแอปพลิเคชัน Health Up นะครับของ เครือพญาไทและเปาโลนะครับซึ่งแอปพลิเคชัน Health Up เนี่ยมี หลายไฟล์ด้วยกันทั้งประมาณสิบสองไฟล์ด้วยกันนะครับที่เช่นมีการนัดหมาย กับแพทย์ มีการ ซื้อแพ็กเกจ ดู สุขตรวจสุขภาพมีการ ส่งยาถึงบ้านนะครับมีการ tele กับแพทย์นะครับเพื่อ รับคำปรึกษานะครับ แล้วก็มี นอกนั้นก็ยังมี การ ให้การบริการ ทางชำระเงินทางด้าน e-payment นะครับมีการสะสมแต้มนะครับเราเรียกว่า Fish Point นะครับท่านมาให้มารับบริการแล้วเราก็มีการสะสมแต้มแล้วเอาแต้มนี้ไปแลกกับแพ็กเกจต่างๆนะครับ เพื่อสะดวกในการ การเข้าถึง การดูแล ถึงทุกๆครอบครัวโดยรอบเลยนะครับแล้วก็เราจะขยายออกไปนะครับเท่าที่เท่าที่ ประชาชนต้องการนะครับ เรามีการพัฒนา เครื่องไม้เครื่องมือในการวินิจฉัยนะครับ เช่น ซี ที สแกน เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ มีแมมโมแกรม มีโบนเดนนะครับ แล้วก็ มีการส่งต่อที่มีประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าเราเป็นเครือ เครือ เป็นหนึ่งโรงพยาบาลของเครือ บี ดี เอ็ม เอส ซึ่งมี ห้าสิบเจ็ด โรงพยาบาลทั่ว ทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ ซึ่งพญาไทเปาโลก็รวมกันก็เป็น สิบเอ็ด โรง ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มของบริษัท บี ดี เอ็ม เอส นะครับ เพราะงั้นการส่งต่อ ให้กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรามีประสิทธิภาพเพื่อความปลอดภัยนะครับ ในกรณีที่ว่าต้องการได้รับการรักษา ที่ยุ่งยากมากขึ้นที่ เช่นมีการสวนส, สมองอะไรนะครับ เส้นเลือดสมองขยายเส้นเลือดสมองหรือขยายเส้นเลือดที่หัวใจนะครับ เราก็มีการรักษา นะครับ หรือเป็นศูนย์รักษามะเร็งนะครับ เราก็มีการให้การดูแล รักษาทั้งเคมีบำบัดแล้วก็ มีการฉายแสงอะไรพวกนี้เราก็อยู่ในเครือเดียวกันนะครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน